45ครับ45ครับ ครับ คุ้มนะ ได้มุมจอ
พี่รับอะไรคะ แบบไหนดีคะสั่งได้เลยนะคะ น้ำจิ้มรับไหมคะ สี่สั่งได้เลยนะคะ
น้ำจิ้ม
ตับจะขึ้นเหรอตับ
น้อง3น้อง25ครับ
ข้าวเหนียวรับด้วยไหมคะห่อละ5 บาท
ข้าวเหนียวดำหนึ่งขาว
หนังไก่20ค่ะ
หนังไก่2ครับ50ครับ แล้ววันนี้
มี70 65 60ค่ะ10 165 บาท
มีแต่เป็นข้าวยำแกงแซ่บ
เอาเลยครับ พี่รอสักครู่นะคะ ของลุงปีกี่ปีคะ กี่ปีของลุงอะ
จิ้มไหมครับ
แล้วก็ก่อน ลองสามหนังหนึ่งถุง เอาไหมคะ
จิ้ม
ขอบคุณค่ะนะ สามน่อง25ค่ะ6 ชิ้น20จ้า40 บาทค่ะ
เอาน้ำจิ้มไหมครับ100ครับ ครับ เพิ่มอะไร
แล้วก็ปีกไก่
จิ้มไหมครับ 35ครับ
ข้าวยำกล่องละ40จ้า
เป็นเนื้อไก่นะครับ ครับ
เอาสามน่องแล้วก็ข้าวเหนียว
น้ำจิ้มไหมครับ
สามน่อง25
เอาอันนี้สามแล้วก็หนังไก่
เนื้อไก่ค่ะเอ็นไม่มีค่ะ เอ็นไม่มีของยาวเลย
สามแล้วก็หนังไก่แล้วก็ข้าวเหนียวยางละถุง
ไหน ข้างในกี่พวงคะ จิ้มรับไหมคะ40ค่ะ